สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราในวันนี้ครับ ในโลกที่เต็มไปด้วยความเครียดและความท้าทาย เราทุกคนต้องการวิธีที่จะสร้างจิตใจที่แข็งแกร่ง เพื่อให้สามารถรับมือกับปัญหาต่างๆ ได้อย่างมั่นคง วันนี้เราจะมาแชร์ สิบ วิธีสร้างจิตใจที่แข็งแกร่ง โดยใช้หลักจิตวิทยาและพุทธศาสนา ที่ช่วยให้คุณมีความสมดุลและมั่นคงในชีวิตประจำวันครับ วิธีที่ หนึ่ง การฝึกสติ mindfulness วิธีแรกคือการฝึกสติครับ การฝึกสติเป็นหนึ่งในหลักสำคัญของพุทธศาสนาและจิตวิทยา โดยการฝึกสติ เราจะได้เรียนรู้การอยู่กับปัจจุบัน และสามารถควบคุมความคิดและอารมณ์ของเราได้ การฝึกสติไม่เพียงแต่ช่วยให้เราไม่ตกอยู่ในภาวะเครียด แต่ยังช่วยให้เรามีจิตใจที่สงบและมั่นคง แม้ในยามที่เผชิญกับความยากลำบากครับ วิธีที่ สอง การยอมรับความจริง acceptance การยอมรับความจริงเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยสร้างจิตใจที่แข็งแกร่งครับ ในพุทธศาสนามีการสอนเรื่องอนิจจังหรือความไม่เที่ยง การยอมรับว่าโลกนี้ไม่มีอะไรคงที่ และทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงได้ จะทำให้เรามีความยืดหยุ่นทางจิตใจ การยอมรับความเป็นจริง และไม่หลีกเลี่ยงปัญหาจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นในการรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นครับ วิธีที่ สาม การพิจารณาความคิด cognitive reframing หลักการจิตวิทยาอย่าง cognitive reframing หรือการพิจารณาความคิดใหม่ เป็นการเปลี่ยนมุมมองต่อสถานการณ์ที่เราเจอครับ เช่น เมื่อเจอปัญหาหรืออุปสรรค เราอาจจะคิดว่าเป็นความล้มเหลว แต่ถ้าเรามองมันเป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต จะทำให้เราไม่รู้สึกเครียดหรือท้อแท้ การปรับมุมมองและวิธีคิดแบบนี้จะช่วยให้เรามีจิตใจที่แข็งแกร่งขึ้นครับ วิธีที่ สี่ การฝึกเมตตาภาวนา Loving Kindness Meditation การฝึกเมตตาภาวนาเป็นวิธีที่ช่วยเสริมสร้างจิตใจให้แข็งแกร่งด้วยความรักและความเมตตาในตัวเองและผู้อื่นครับ หลักการของพุทธศาสนาเกี่ยวกับการพัฒนาความเมตตาและกรุณาจะช่วยให้จิตใจของเราไม่เกลียดชัง หรือมีความรู้สึกไม่ดีต่อคนอื่น การฝึกเมตตาภาวนาเป็นการฝึกใจที่ทำให้เรารู้สึกถึงความอบอุ่น และการยอมรับในตนเองและผู้อื่นครับ วิธีที่ ห้า การฝึกใจให้รู้จักการปล่อยวาง letting go การปล่อยวางเป็นการลดกิเลสและการยึดติดตามหลักพุทธศาสนาครับ เมื่อเรายึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป มักจะทำให้เราเกิดความทุกข์และความเครียด การฝึกปล่อยวางจะช่วยให้เราหายจากความรู้สึกยึดติด และสามารถเดินหน้าต่อไปได้อย่างไร้ความหนักหน่วงในจิตใจครับ วิธีที่ หก การใช้ความเมตตาและการให้อภัย forgiveness and compassion การให้อภัยตัวเองและผู้อื่นเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยสร้างจิตใจที่แข็งแกร่งครับ หลักการของพุทธศาสนาสอนว่าการให้อภัยไม่ใช่การทำให้คนอื่นไม่ผิด แต่เป็นการปล่อยวางความทุกข์ในใจเราเอง การให้อภัยจะทำให้เรามีความสงบในจิตใจ และไม่ปล่อยให้ความโกรธหรือความเครียดเข้ามาครอบงำชีวิตของเราได้ครับ วิธีที่ เจ็ด การตั้งเป้าหมายที่มีความหมาย setting meaningful goals การตั้งเป้าหมายที่มีความหมายเป็นการพัฒนาตนเองในแนวทางจิตวิทยา การตั้งเป้าหมายที่สอดคล้องกับค่านิยมและความเชื่อของเราจะช่วยให้เรามีกำลังใจในการดำเนินชีวิตอย่างต่อเนื่อง เป้าหมายที่มีความหมายจะช่วยให้เรารู้สึกว่าชีวิตมีจุดมุ่งหมาย และมองเห็นความสำเร็จที่มีความสุขครับ วิธีที่ แปด การพัฒนาความยืดหยุ่นทางจิตใจ psychological resilience ความยืดหยุ่นทางจิตใจหมายถึงความสามารถในการฟื้นตัวจากความยากลำบากครับ เมื่อเราผ่านสถานการณ์ที่ยากลำบากได้อย่างมั่นคง จะทำให้จิตใจของเราแข็งแกร่งขึ้น การฝึกฝนตัวเองให้สามารถรับมือกับปัญหาต่างๆ อย่างมีสติและไม่ยอมแพ้จะช่วยให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นครับ วิธีที่ เก้า การฝึกสมาธิ meditation การฝึกสมาธิเป็นการฝึกจิตที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาจิตใจครับ สมาธิจะช่วยให้เรามีสมาธิในการรับมือกับความเครียด และช่วยให้เราฝึกการรู้จักตัวเอง การฝึกสมาธิช่วยให้จิตใจของเราสงบและสร้างความแข็งแกร่งในตัวเองได้ครับ วิธีที่ สิบ การมีความกตัญญู gratitude สุดท้ายการฝึกการมีความกตัญญูเป็นการ มองเห็นความดีในชีวิต แม้ในวันที่ยากลำบาก การฝึกขอบคุณสิ่งดีๆ ในชีวิตจะช่วยให้เรารู้สึกมีความสุขและจิตใจแข็งแกร่งขึ้น การรู้จักขอบคุณในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ จะทำให้เรามองชีวิตในแง่บวกมากขึ้นครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จาก สิบ วิธีนี้นะครับ การพัฒนาจิตใจเป็นการฝึกฝนที่ต้องใช้เวลา แต่ถ้าเราฝึกฝนด้วยความตั้งใจและความเมตตา จิตใจของเราจะมีความแข็งแกร่ง และพร้อมเผชิญกับทุกสิ่งในชีวิตครับ ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ